สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Weekly C ทรี กับซีในสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกระแสจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ กับไวรัลบนโลกออนไลน์ที่มีคนพูดถึง แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ
ข่าวมั่วที่หนึ่งคือการฟังไม่ได้ศัพท์จับไปเข้าใจกันเอง กับภาพวินมอเตอร์ไซค์หนุ่มหล่อที่ภาพระบาดจนคนกดไลค์หนุ่มคนนี้ จนรับเพื่อนบน Facebook ไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ เข้าใจไปกันว่าวินที่ไหนทำไมหล่อขนาดนี้ทำเอาหนุ่มหล่อหน้าตาดีที่ไม่เป็นที่รู้จักคนหนึ่งดังข้ามคืนแบบงงๆ จนเจ้าตัวออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้เป็นวินจริงๆนะคะอาชีพเป็นนายแบบ แต่ภาพที่เห็นคือยืมเสื้อพี่วินมาถ่ายกับเพื่อนโพสต์ขำๆจบนะ
สวัสดีครับพี่ซีแล้วก็ผู้ชมชาว Weekly C ทรี ทุกคนนะครับผมผมเป้หรือพี่วินเบอร์ห้านะครับผมผมรู้สึกตกใจมากผมแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสไปถึงขนาดนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษนะครับผมสำหรับการที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ข่าวมั่วที่สองก็ทำให้ดังข้ามคืนอีกคนสำหรับน้องม็อบ ปรากฏตัวเป็นภาพแม่ค้าสาวสวยหุ่นดีหน้าสดยังสวย ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวโพสต์ลงโซเชียล แล้วก็มีคนไปแชร์ไปตั้งกระทู้ลงออนไลน์กันสะพัดเลยค่ะว่าเป็นแม่ค้าที่สวยที่สุด งานนี้เจ้าตัวรู้ข่าวรีบออกมาเคลียร์ว่าไม่ได้เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะคะ แค่สนิทกับร้านนี้ แล้วก็เขาทำช้าเลยมาช่วยเพื่อนเนี่ยลวกเล่นขำๆและที่บอกว่าเป็นสาวสวยขอเคลียร์ข่าวนี้ด้วยว่าหนูเป็นสาวประเภทสองนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ซีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมม็อบนะคะฉายาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ รูปที่ม็อบได้ลงไปนะคะม็อบรู้สึกว่าม็อบไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะคะแต่แต่ม็อบรู้สึกดีนะคะที่มีคนเข้ามาติดตามม็อบอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามส่วนชีวิตเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนค่ะยังเหมือนเดิมค่ะยังเป็นม็อบคนเดิมค่ะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C ทรี กันค่ะ
เปิดตัว Oppo N สาม สมาร์ทโฟนโชว์นวัตกรรมกล้องหมุนเองได้ จัดเต็มฟีเจอร์ถ่ายภาพแบบมือโปร ปูพรมขายทั่วเอเชีย แถมเซอร์ไพรส์เปิดตัว Oppo อาร์ ห้า มือถือที่บางที่สุดในโลก จุฬาลงกรณ์จับมือ Apple เผยแพร่สื่อการสอนลง iTunes U เปิดให้ทุกคนดูได้ฟรี ตลาดเกมบนมือถือไทยปีนี้โตเพิ่มขึ้นเท่าตัว ขึ้นแท่นอันดับ สี่ ของเอเชีย มีคุกกี้รันและเกมเศรษฐีเป็นตัวกระตุ้นตลาด Drive Bot อุปกรณ์ตรวจเช็คการทำงานรถยนต์โปรเจกต์ฝีมือคนไทย ระดมทุนผ่าน Indiegogo หก วันได้เงินเกิน หนึ่ง ล้านบาท ช็อกวงการไอที tim cook ผู้บริหาร Apple ออกมายอมรับอย่างเต็มภาคภูมิว่าตัวเองเป็นเกย์
ติดตาม Weekly C ทรี ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ